สามวิธีนะคะที่เราจะเลิกกลัวตลอดชีวิตทุกเรื่องเลยนะ วิธีที่หนึ่งก็คือว่าให้เราเลิกคิดถึงมันค่ะ เวลาที่เราคิดถึงความกลัวนะ สมมุติว่าเรากลัวป่วย เรากลัวโรค เรากลัวเสียคนรัก เรากลัวตาย ถ้าเราคิดถึงคิดถึงคิดถึง มันก็จะยิ่งกลัวทุกคน แต่การเลิกคิดถึงเนี่ยมันมันพูดง่าย แต่มันเพราะมันเป็นวิธีคิดนะ มันคือวิธีคิด แต่วิธีทำหรือว่าวิธีการจะทำยังไงถึงเราจะเลิกคิดถึงในสิ่งที่เรากลัว ก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นค่ะ หาอย่างอื่นทำ อ่า เขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิด คิดอย่างอื่น ทำอย่างอื่น เออ เปลี่ยน เปลี่ยนวิธีที่ ที่จะไปเลิกคิดถึงเนาะ ก็หาเรื่องอื่นเนี่ยเข้ามาทำแทน ส่วนวิธีที่สาม วิธีที่หนึ่งเนี่ยเป็นวิธีคิดนะ วิธีที่สองก็คือมันก็ยังไม่ เขาเรียกว่าไม่เข้าไปถึงระดับเซลล์อะเนาะ ระดับจิตวิญญาณเนี้ย วิธีที่สามคือวิธีการที่เรียกว่า เอ่อ การฝึกกำลังของจิตวิญญาณของเราค่ะ หรือในหลักของ อ่า พระพุทธเจ้านะคะ ท่านก็ให้ทำในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ คือการอยู่กับตัวเอง แล้วก็รู้ตัว รู้เนื้อรู้ตัว อยู่กับคำว่าฐานทั้งสี่เนี่ย ฐานเนี่ยก็มีร่างกายเนาะ จิตใจของเราเนี่ย แล้วก็สิ่งที่มันผุดขึ้นที่ ที่เราคิดถึง แต่ทีเนี้ย ถ้าเอาให้ชัวร์ๆเนี่ยจะแนะนำแบบนี้ ให้เราอยู่กับอาการของร่างกายของเรา เพราะว่าตอนนี้เรามีร่างกายอยู่เนาะ อาการของร่างกายที่มันขยับเขยื้อนที่เรา เอ่อ เขาเรียกว่าเฝ้าดูแล้วเรารู้สึก อ่า สามารถที่จะจดจ่ออยู่ได้นานๆนะคะ สมมุติว่าเราจริตอยู่กับการที่เรารู้ลมหายใจ แล้วก็นึกถึงลมบ่อยๆ นึกถึงลมบ่อยๆ ฝึกการดูลมหายใจ นั่งสมาธิก็ได้ แรกๆนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการเคลื่อน เคลื่อนมืออย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เคลื่อนมือ มันจะมีสมาธิแบบ เขาเรียกว่ายกมืออย่างนี้เนาะ เอาตามจริตของเราเลยค่ะว่าเราถนัดจริตไหน ซึ่งแรกๆมันก็เหมือนกับเอาปูมาใส่กระด้งเนาะ จับลิงให้มันอยู่นิ่งๆ สำหรับใครที่ไม่เคยทำนะคะ กับอีกวิธีนึง ถ้าสมมุติว่าเราใช้วิธีนี้ไม่ได้ผล เราก็ไปฟังเพลงที่จะทำให้เราเนี่ยมีจิต เขาเรียกว่าสงบนิ่ง แล้วก็มีการจดจ่ออยู่กับในบทเพลงนั้น อันนี้เขาเรียกว่าหากุศโลบายเพื่อให้จิตของเราเนี่ยย้ายจากไอ้สิ่งที่เรากลัวเนาะ เพื่อที่จะมาจดจ่อกับสิ่งที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยมีความรู้สึก อ่า มีกำลัง ไม่รู้สึกโหวงเหวง รู้สึกอบอุ่น ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำสมาธิเนี่ย เขาช่วยทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจเราจะ อ่า แน่น อะไรอะ หนักแน่น ลักษณะแบบนี้ กับอีกวิธีสุดท้ายทุกคน แม้ว่าเราจะอาหารของจิตก็คือความสงบเนาะก็คือสมาธิถ้าเราทำได้ แต่ สิ่งที่มันจะช่วยเขาเรียกว่า ฟาดฟันทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็คือปัญญาญาณนะคะ เราฝึกสมาธิเนี่ยเพื่อให้เกิดปัญญาญาณ ทีนี้ปัญญาญาณเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยเขาเรียกว่าคิดตรงและประกอบไปกับคือการที่เรามีศีลสมาธิปัญญาเนาะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบ ต่อเนื่องให้เราทั้งหมดเลยค่ะรวมถึงที่เขาบอกว่าการฟังธรรมเนาะหรือการฟังข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะค่ะคือการตามหาข้อมูลก็คือองค์ความรู้นั่นแหละ องค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้สมมติวันนี้ทุกคนกลัวโรคเนาะกลัวโควิดกลัวมะเร็งกลัวสูญเสียความรักกลัวนู่นกลัวนี่กลัวตายเราต้องไปสืบค้นข้อมูลข้อเท็จจริงของเขาอะว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะอย่างข้อเท็จจริงเรื่องโรคมะเร็งเอ๊ะทำไมคนถึงเป็นมะเร็งนะเราต้องรู้ให้ได้ค่ะพอเรารู้ได้แล้วมันจะเกิดการไม่กลัวเพราะอะไรเพราะเรารู้วิธีป้องกันและพอเรามีการป้องกันมีการทำวิธีการนั้นเราจะเป็นผู้ที่พึงรู้ได้ด้วยตัวเองซึ่งระดับองค์ความรู้แบบนี้มันเป็นองค์ความรู้ที่เรียกว่าเป็นความรู้ที่คนทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยรู้กันนะคะเป็นความรู้ในระดับปัจปัจเจกคือต้องรู้ได้ด้วยตัวของเราเองเรื่องอาหารการกินแบบไหนที่มันเหมาะกับเราเรื่องของเอ่อการวางจิตวางใจลักษณะแบบไหนเนาะแล้วก็เนี่ยจะบอกแบบนี้พูดถึงเรื่องของ หลักจิตวิญญาณเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะ คือมันเป็นเรื่องที่ มันยังไม่เป็นที่ยอมรับเนาะคนที่จะรู้เรื่องจิตวิญญาณหรือว่าศึกษาเรื่องจิตวิญญาณจริงเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีน้อยมากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นเมื่อมีน้อยจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีน้อยเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับประเภทจิตวิญญาณหรือ spiritual spiritual นะเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย เราจะเชื่อได้ยังไงใช่ไหมคะเออ วิธีการที่เราจะตรวจสอบก็คือเรานี่แหละจะต้องเป็นคนที่ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเอาจิตวิญญาณของเราเนี่ยมาศึกษาของเราจิตคืออะไรวิญญาณคืออะไรเราต้องตอบตัวเองให้ได้ นะถ้าวันนี้เรายังตอบไม่ได้ว่าจิตคืออะไรนะวิญญาณคืออะไรวิญญาณคือผีหรือเปล่าหรือวิญญาณคือสัมภเวสีหรือวิญญาณคืออะไรที่ร่องรอยไปหรือวิญญาณคือโฟตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน ถ้าเราตอบได้เราจะเป็นคนที่อ้าวเอ้ยในเมื่อวิญญาณมันคือพลังงาน ที่กำเนิดมาจากอะตอมหรือว่าเกิดมาจากโปรตอนนิวตรอนอะไรก็แล้วแต่ แล้วผีกับวิญญาณเอ้ามันอันเดียวกันเพียงแต่ว่าการอธิบายความสมมติว่าในเวอร์ชั่นต่างๆพูดผีอย่างเงี้ยพอเราฟังว่าผีเราก็จะเกิดการจินตนาการว่าอุ๊ยมันรูปร่างหน้าตาน่ากลัวแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอุ๊ยวิญญาณคือพลังงานพลังงานเกิดมาจากโฟตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเกิดมาจากอะตอมเล็กๆมองด้วยตาไม่เห็นอะไรเงี้ย เวลาที่เราตีความแบบเนี้ยจิตของเราเนี่ยก็จะเรียนรู้เนาะพอมันเรียนรู้จริงๆแล้วเราเนี่ยอยู่กับตัวเองบ่อยๆเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อ วิญญาณคือแบบนี้ แล้วเราตรวจสอบด้วยการการทำสมาธิเพื่อฟังเสียงของ เอ่อ เวลาที่มันมันเงียบเนาะ เงียบเราจะได้ยินอะไรชัดขึ้น เอ๊ะ เรามีความคิดผุดขึ้นมา แล้วใครเป็นคนคิดล่ะ จิตคิด เอาแล้วใครเป็นคนรู้ล่ะ วิญญาณเป็นคนรู้ เฮ้ย วิญญาณมันรู้คิด วิญญาณมันรู้รู้สึก วิญญาณมันรู้อะไรต่างๆที่ผุดขึ้นมา อย่างเงี้ย เราก็จะรู้ อ๋อ นี่คือจิต นี่คือวิญญาณ แล้วบางทีเราก็คุยกับตัวเราเองแบบเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น เอ่อ ใกล้ชิดกับจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะเราเป็นคนที่สนิทกับจิตวิญญาณของเราเนาะ เราอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้สึกโหวงเหวงอะทุกคน แต่ทุกวันนี้เราไปพึ่งภายนอกเยอะ เราต้องมีเพื่อน ทั้งๆที่เราเนี่ย เอ่อ เราก็มีตัวเราอยู่ในนี้เนาะ มี เขาเรียกมีครุ มีครู มีจิตวิญญาณอยู่ในเนี้ย แต่เราเอาไม่ให้ความสำคัญเขาอะค่ะ ไม่เข้ามาค้นหาเขา วันนี้ถ้าเราค้นหาแล้วเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร เรามาตรวจสอบ เรามาค้นคว้านะคะ พอความรู้มากพอเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าแจ้ง คำว่าแจ้งก็คือสิ้นสงสัย แล้วก็ไม่คาดเดา ไม่คิดเอง เออเอง แต่จะเป็นการรู้ที่แบบว่า อ๋อ รู้จักความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพึงรู้ได้ด้วยตัวเอง มันเป็นแบบนี้ทุกคน โอเคนะคะ